มาเอาบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาเอาบุญมาฝากอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาพี่พาน้องเนาะจ้า เฮ็ดแนวกินไปเพลอีกแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้ก็คือสาวปลาลงมือเองเลยจ้า เพราะว่าอีย่าบ่อยู่จ้า อีย่าลาวไปสัมมนาเนาะจ้า อยู่พัทยาพุ้นพี่น้อง ได้อยู่บ้านก็เลยถืกมื้อเพลจ้าพี่น้องจ้า สาวปลาก็ได้เฮ็ดแนวกินไปวัดจ้า ได้โชว์ฝีมือจ้าพี่น้อง ก็บ่มั่นใจปานใด แต่ว่าเป็นหยังถ้าเฮ็ดกินเองน่ะคือเฮ็ดได้พี่น้อง ถ้าเฮ็ดให้ผู้อื่นกินน่ะ สาวปลาบ่มั่นใจเลยจ้าพี่น้องจ้า มาเมนูมื้อนี้สาวปลาสิพาลาบหมู พาทอดน่องไก่จ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า สาวปลาก็ไปได้หมูมาจากแมคโครจ้าพี่น้อง ซื้อหนังซื้ออีหยังมันมาต้มเองเลยเด้อจ้า ซื้อตับซื้อหนังมาเนาะจ้า แล้วก็ซื้อไส้หมู แล้วก็ซื้อหมูสับจ้าพี่น้อง ได้มีโอกาสเฮ็ดแนวกินเองเนาะจ้า ก็เลยถ่ายคลิปมาสู่พี่ตอนน้องเบิ่งจ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามื้อใดถ้าอีย่าเฮ็ดนั่นจ้า สาวปลาบ่ได้ถ่ายคลิปเลยจ้า เพราะว่าตื่นบ่ทันอีย่าจ้าพี่น้อง คือตื่นขึ้นมาอีย่าเฮ็ดแล้วเบิดละจ้า อันนี้น่องไก่ทอด อีอาเป็นคนหมักให้เด้อจ้า หมักให้ตั้งแต่ยามกลางคืนละจ้า ตื่นเช้ามาอาก็ไปทำงานนะจ้า สาวปลาก็เลยได้มาทอดเองจ้าพี่น้อง ทอดน่องไก่กรอบๆจ้า กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ แต่ว่ามันต้องกินตอนฮ้อนๆเนาะจ้า มันจั่งสิแซ่บ ทอดน่องไก่ มา สาวปลาก็สิพามาล้างผักจ้าพี่น้อง ผักนี่ซื้อนำอีย่าไล่เด้นี่จ้า ผักหอมบัวนี่เนาะจ้า ซื้อ 10 บาทจ้าพี่น้องจ้า สวนนี่ล่ะ ข้างๆฮั้วนี่ล่ะจ้า ฮ้องเอิ้นอีย่าไล่เนาะจ้า พอดีอีย่าหดผักมื้อเช้านี่ ก็เลยแนมเห็น อีย่าซื้อผักแหน่ ว่าซั่นว่า เอาไปกินกับลาบหมู แต่ว่าผักอันนี้ ผักชีจีนกับบักเขือนี่ ของอีย่าบดเอามาให้เด้อจ้า อีย่าบดฝากลุงเก๋อมาให้มื้อวานนี่เนาะจ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง บักเขือนี่มาเป็นเทื่อละกระสอบอะ ที่สาวปลาว่ายามอีย่าบดเก็บผักมาให้นั่นพี่น้อง ลาวก็เก็บมาให้จั่งซี้จ้า แต่ว่ารอบนี้น้อยเด้นี่จ้า <laughs> น้อยจ้าพี่น้องจ้า นี่สาวปลาก็สิล้างบักเขืออ่อนๆ ไปกินกับลาบหมูจ้าพี่น้อง อุ้ย เป็นตาสะออนบักเขือลาวพี่น้อง บักเขือหำลิงติจ้าที่เพิ่นเอิ้นนี่ หน่วยยาวๆนี่ <laughs> อีย่าพาเอิ้นดอกว่า สาวปลาก็เอิ้นนำอีย่า <laughs> บักเขือหำลิงนั่นล่ะจ้า แนวมันแซ่บ สาวปลาละว่ามันแซ่บ มันหวานหวาน บักเขือหำลิงจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยจ้า ผักกินกับลาบเรา เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นตาสะออนผัก ถืกใจสาวปลาหลายจ้า บัดหานี้เฮาก็สิมาหั่นผักชีหอมตั๊วจ้า อันนี้ผักบ้านสาวปลาเอิ้นผักชีหอมจ้าพี่น้อง แต่ว่าชื่อภาษาไทยมันผักชีจีนเนาะจ้ะ เฮาสิเอาไว้ใส่ลาบหมูจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็เอาต้นหอมบัวมาหั่นนี่จ้ะ หอมบัวแบบใหม่ๆ สดๆ เลยจ้า ผักมื้อนี้คือผักปลอดสารพิษทุกอย่างเลยจ้ะ บ่มีผักที่ซื้อจากตลาดเลยพี่น้อง มีตั้งแต่ผักปลูกเอง แต่ว่าบ่แม่นสาวปลาปลูกดอก <laughs> อีย่าปลูกจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งติล่ะ สาวปลาก็ใส่แบบจุกๆ เลยเนาะจ้ะ แนวผักบ่อึดจ้ะพี่น้อง คิดเห็นตั้งแต่คราวอยู่กรุงเทพฯ น่ะนะพี่น้อง ซื้อผักกิน 10 บาทได้สองต้นสามต้น ได้ยอมใส่จ้ะพี่น้อง อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แล้วล่ะสาวปลาก็สิมาคั่วข้าวคั่วเด้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าคั่วข้าวคั่วใส่ใหม่ๆ มันสิหอม มันสิแซ่บเนาะจ้ะ <laughs> แม่นแท้คั่วใส่ลาบอันงัวนี่แฮงแซ่บ คั่วใหม่ๆ คนตำข้าวคั่วให้ โอ้ย ลงมาถืกยามหลาย <laughs> พี่น้อง พอดีพอดีได้มาใส่เนาะจ้ะ ให้ได้กินเหื่อกินแฮงเนาะ เถาะ ในเถาะเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าผิดเว้าถืกลิ้นพันกันล่ะพี่น้อง บักหุ่งอันนี้สาวปลาได้มาจากอุบลเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ป้าออเนาะจ้ะ เพิ่นฝากมาให้อีย่า อีย่าก็เลยบ่ทันได้กินจ้อยพี่น้อง บักหุ่งเหิมพอดีพอดี สาวปลาก็เลยยำไปตำกินกับอันทอดน่องไก่เนาะจ้ะ โอ้ย เหมาะเจาะเลยจ้ะ ทีแรกนั่นป้าออบอกว่าให้เอามากินสุกจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินดอกเด้อจ้า สาวปลาตำมันไปเพลละจ้าป้าป้า เอาบุญนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ทีแรกสาวปลาก็ขูดเอานี่ละจ้า บัดห่านี่มันสวยแหน่จักหน่อยละเนาะ แม่ไพเพิ่นย้านสาวปลาบ่ทันเนาะ แม่ไพก็เลยว่า มาแม่เฮ็ดซอย ว่าซั่นว่า อันน้องปลาไปเฮ็ดแนวอื่นเลยลูก เพิ่นน่ะ สาวปลาก็เลยสิได้มาลวนหมูลาบเนาะจ้ะ แม่ไพลาวก็ยำบักหุ่งถ่าจ้ะพี่น้อง แม่ไพก็เฮ็ดซอย ย้านบ่ทันเพลซั้นแหล้ว <laughs> ลวนหมูแล้วเรียบร้อย สาวปลาก็สิพามาปรุงเนาะจ้ะ อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อเนาะพี่น้อง สาวปลาก็สิใส่บักพริกป่นลงไปจ้ะ ก็บ่ใส่หลายดอก ย้านผู้เฒ่าเพิ่นเผ็ดว่าซั่น <laughs> แล้วก็ใส่บักข้าวคั่วหอมๆ บีบบักนาวลงจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้อง บักนาวก็น้ำหลายหลายพี่น้องจ้ะ ว่าบีบใส่จักหน่อยก็บ่น้อยหรอกพี่น้อง เบิดสามสี่หน่วยอยู่จ้ะ <laughs> แล้วก็คนๆๆ จ้ะพี่น้อง คนแล้วเฮาก็ซิมเด้อจ้ะว่าแซ่บหรือบ่แซ่บหรือเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ แล้วก็หยอดน้ำปลาลงไปจักหน่อยจ้ะ ซิมอีกบัดนี้พี่น้อง <laughs> ซิมได้ถืกใจแล้วเฮาก็ใส่ต้นหอมเนาะจ้ะ หอมซี่อันกับต้นหอมที่เฮาซอยลงไว้หว่างหั้นล่ะจ้ะ สาวปลาก็ใส่น้ำปลาอีกจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งว่าจักหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> จักหน่อยสาวปลาเด้อจ้ะ สาวปลานี่กินเค็มบักคัก เค็มอีหลี ถ้าสาวปลานัวพอดีนี่คือหมู่เค็มล่ะจ้ะ เบิ่งเมนูที่เราจะไปเพลวันนี้จ้า ยำบักหุ่งไปตำวัดเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แม่ออกคำเปียโนจ้ะ <laughs> วันนี้เรามีพลขับนะจ๊ะ เรามีพ่อๆ จ้ะ มื้อนี้พระครูเพิ่นพาแม่ออกแม่โยมเนาะจ้ะ ไปทำความสะอาดอยู่วัดป่าศรัทธาธรรมเนาะจ้ะ อยู่อำเภอกันทรราชนี่แหละจ้ะพี่น้อง สาวปลาก็เลยได้มาเพลวัดพี้จ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ มาเบิ่งเมนูอาหารเฮาจ้ะ มื้อนี้สาวปลามีบุญหลายหลายจ้ะ ได้กินข้าวอยู่วัดพี่น้อง เบิ่งติล่ะจ้ะ อันนี้คือ FC ตัวยงเด้อนี่จ้ะ แม่ครูทองคำ <laughs> แฟนคลับพันธุ์แท้ของสาวปลาจ้า เบิ่งสาวเปียโน <laughs> พี่น้อง บรรยากาศวัดป่าพี่น้องเป็นตาอยู่ ตาอยู่ร่มรื่น สาวปลาเข้าไปทีแรกแบบขนคิงลุกวาบเลยจ้ะ